ทำก็ เอาพูดถึงสิ่งที่ตัวเองได้ได้รับจากการได้รับมาตรฐานนี้นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับผู้บริโภค เพราะว่าเวลาเราเราทำเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยเราทำเกษตรอินทรีย์วิถีไทยแล้วเนี่ยเราได้เอาผลิตภัณฑ์ของเราไปสู่ตลาดนะครับ แล้วก็ไปได้ไปพบปะกับลูกค้าหรือพบปะกับผู้บริโภคแล้วได้มีโอกาสได้สนทนากันนะครับ ก็เขาก็ถามว่าเราใช้มาตรฐานอะไรนะครับ คุณเป็นออร์แกนิกอะไรเป็นมาตรฐานอะไรที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับ Earth Safe คืออะไรอินทรีย์วิถีไทยคืออะไร เราก็อธิบายว่าอินทรีย์วิถีไทยก็คือวิถีวิถีชีวิตของคนไทยนั่นเองนะครับคือเราเอาเรื่องของวิถีแห่งเผ่าพันธุ์เรานะครับ ผมยึดมั่นในวิถีแห่งเผ่าพันธุ์ตัวเองมากครับก็เอาวิถีของพ่อแม่ปู่ย่าตายายยุคก่อนนะครับที่จะมีเรื่องอะไรไร้สาระทุกวันนี้มีปุ๋ยเคมียุคก่อนนะเอากลับมาใช้อีกครั้ง การเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชให้พืชกับสัตว์เอื้ออาศัยกันลดต้นทุนทางด้านการเกษตรคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะครับปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ ก็อธิบายให้เขาฟังว่าอินทรีย์วิถีไทยคือมาตรฐานที่เราไม่ใช้เคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตั้งแต่กำจัดวัชพืชกำจัดแมลงศัตรูพืชปุ๋ยเคมีหรือสั่งสังเคราะห์เคมีต่างๆนะครับทุกกระบวนการผลิตไม่มีเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่สองที่เรายึดมั่นคือวิถีไทย วิถีแห่งเผ่าพันธุ์ไทย วิถีของพระราชา วิถีของในหลวงนะครับคือต้องเดินเราเดินตามรอยพระบาท ไม่ใช่ว่าเราทำเกษตรอินทรีย์เรียกว่าเกษตรอินทรีย์ตาโต ก็คือสมมติว่าอยากจะปลูกผักสลัดอินทรีย์ไปส่งตลาด แต่ว่าต้องถางภูเขาหนึ่งลูก แล้วเทละโลปลูกผักอินทรีย์เพื่อจะไปไปขายในตลาด แล้วก็บอกว่านี่คือผักที่ปลอดภัยเป็นผักอินทรีย์ที่ดีที่สุด แต่เบื้องหลังคือการทำลายภูเขาหนึ่งลูกเขา แต่เกษตรอินทรีย์วิถีไทยคือมันฝังลึกในวิถีชีวิตนะครับ เราสามารถที่จะปลูกอยู่ปลูกกินคำนึงถึงครอบครัว มาตรฐานเราเป็นครอบครัว มาตรฐานที่ปลูกให้ครอบครัวกินนะครับเพราะคงไม่ใช่เป็นลูกอกตัญญูที่ปลูกผักเคมีแล้วให้แม่ตัวเองกิน นี่คือมาตรฐานที่ดีที่สุดแล้วที่ลูกคนหนึ่งจะทำให้ครอบครัวได้ คงไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้วที่ที่ที่เราจะทำทำได้นะครับ คุณจะเอาความคุณจะเอาผักที่มาจากสวงสวรรค์หรือไงนะครับใช่ไหมเออนี่คือมาตรฐานที่ลูกคนหนึ่งที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ปลูกให้พ่อแม่กิน คุณเข้าใจมาตรฐานผมยังเออแล้วภายใต้มาตรฐานผมนั้นนะครับ ก็มีการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ มีการปลูกอยู่ปลูกกินทุกอย่างนะครับ ไม่มีการลดรายมีการลดรายจ่ายในครอบครัวจนทุกวันนี้คุณแม่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องจ่ายตลาด มีทุกอย่างพร้อมหมด ก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ของตัวเองให้ผู้บริโภคฟัง ให้ลูกค้าฟัง ลูกค้าก็ยืน มองแววตาแล้ว โอ้โหครับ เขาก็เขาก็ประทับใจและมหัศจรรย์ในมาตรฐานอินทรีย์วิถีไทยโอ้นี่คือวิถีชีวิตของคนไทยเป็นอย่างนี้เองเหรอ มันมันลึกซึ้งมันมีคุณค่าขนาดนี้นะฮะ คือพอดอยากให้ทุกคนได้ได้ฟัง ได้ฟังที่พอดพูดนะแล้วผู้บริโภคได้ได้เข้าใจในสิ่งที่พอดพูดเยอะๆนะครับแล้วถ้าพอดคิดว่าฝรั่งก็เข้าใจถ้าเราพูดนี้เข้าไปผู้บริโภคเข้าใจและเป็นเรื่องที่เกษตรกร เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรเมื่อเกษตรกรได้ทำตามพระเจ้าอยู่หัว นะครับเมื่อเขาทำแล้วเขาก็จะได้ประสบการณ์อย่างพอด แล้ว สุดท้ายเนี่ยมันลูกค้าหรือใครๆเนี่ยก็จะเข้าใจในมาตรฐานนี้เองเพราะว่ามันไม่มีมาตรฐานอะไรที่จะ ใช้คำว่าอะไรดีประเสริฐไปกว่านี้แล้ว คือมาตรฐานของคนไทยมาตรฐานของลูกที่ทำให้แม่กิน มาตรฐานของ ที่อยู่ ภายใต้หลักปรัชญาของพระเจ้าแผ่นดินนะครับ พอเราทำไปแล้วก็ พอคิดว่าทุกคนในประเทศไทยเกษตรกรในประเทศไทยสามารถทำได้อย่างสบายมากเพราะเป็นวิถีชีวิตเป็นรากเหง้าของเขาอยู่แล้ว นะครับ ทุกคนต้องยอมรับมาตรฐานของเราแน่นอนและเป็นผลดีต่อเกษตรกรและคนกินด้วยครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ มันเป็นมาตร อกตัญญูนะกตัญญูจากแม่พ่อแม่จริงๆด้วยกับดินน้ำลมไฟด้วย ไปถามที่อาจารย์อาจารย์สุทัศน์นะครับคราวนี้สิ่งที่เราคิดเราพูดนะฮะ จะนำไปสู่ความเป็นจริงได้ในการ